ลอยทำอะไรนะ
แบบหนูกำลังไปไปอย่างเงี้ยค่ะเขาชนจังหวะ ก็เลยจิก
เนี่ยนะ สองเนี่ยนะทำเบรกพอยต์ นะทำเรื่องตีปัดแล้วก็อะไรหยอดเขาใช้ action เดียวกันคือตีดาวกับหยอดคือวายปกติ ดาววายนะ แต่ว่าเอ่อ ให้เด็กเข้าใจว่า key player นักกีฬาสำคัญสำคัญเขามีใครบ้าง แล้วก็รูปแบบ เขาเล่นอะไรนะครับ ก็ให้เขาเข้าใจ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งก็คือในเรื่องของการประชุมดูวิดีโอนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้มีโอกาสได้ได้ซ้อมอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ ให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะ อีกวันหนึ่งที่เราจะแข่งกับ ฝรั่งเศส ผมก็คิดว่าเราเราเรา เราน่าจะสู้ได้นะสู้ได้แต่ว่าต้องเก็บรายละเอียดของของของทีมเราไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังมองว่ารูปแบบที่เราเล่นเนี่ย จาก ที่เขาได้ดูเรานะครับที่เขาได้ดูดูเราเขาคงจะ จับนักกีฬาบางคนของเรานะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่น แต่เราคิดว่ารูปแบบที่เราจะรุกเขาเนี่ยเราเราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนรูปแบบการรุกบางจังหวะบางช่วงด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยเล่นกับเรานะครับ เราก็คิดว่าตรงเนี้ย เราต้องเล่นรูปแบบของเรามากๆ โดยเฉพาะการรุกผสมครับผม
ส่วนมากเราก็จะโฟกัสที่ทีมเราเนาะเพราะว่าอ่าคือข้อข้อมูลของทีมเขาอะเรามีอยู่แล้วเราก็เตรียมพร้อมรับมือของเขาไว้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรามาเน้นความแน่นอนของทีมเรามากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เก็บรายละเอียดด้วยค่ะ แบบ หกตัวเลขอย่างนี้ค่ะเขาให้แบบละเอียดมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะมันเหมือนแบบมันมีเวลาเตรียมตัวให้ให้เราค่ะเพราะว่า ทั้งพักร่างกายด้วยทั้งพักความคิดด้วยแล้วก็มาแบบแก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่มันยังไม่แบบแน่นอนยังไม่ละเอียดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเวลาศึกษาคู่ต่อสู้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นข้อดีค่ะ ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆอ่าแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนนะคะยังไงก็เชียร์พวกเราต่อด้วยนะคะยังเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบแมตช์
วีคนี้สามแมตช์
ยังไง วีคนี้อีกเหลืออีกสามแมตช์นะคะก็ ยังมีนัด อ่าสนุกสนุกให้ทุกคนได้รอติดตามชมค่ะ
ก็ฝากแฟนๆนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
เฮ้